สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับ วันนี้ช่อง TM ขายที่ดินพาทุกท่าน เยี่ยมชมที่ดินอยู่ย่านอำเภอไทรน้อย ตรงที่ผมยืนอยู่นี่คือถนนนบหมายเลข สามศูนย์ศูนย์แปด จากถนน สามสี่ศูนย์ สุพรรณบุรีบางบัวทอง เข้ามา ห้าจุดห้า กม ที่ดินที่ผมจะพาทุกท่านเข้าไปเยี่ยมชมวันนี้เป็นที่ดินแปลงสวยอีกแปลง เนื้อที่ สองร้อย ตารางวา จากหน้าที่ดินผมได้ติดป้ายไว้กับทุกท่านที่ขับรถผ่านไปผ่านมาเพื่อได้เยี่ยมชมที่ดินได้เห็นอย่างชัดเจน รายละเอียดของที่ดินจะถูกอกถูกใจขนาดไหนอยู่ในซอยนี้ครับทุกท่าน ไปดูด้านในพร้อมๆกันเลยครับ ที่ดินตั้งอยู่ตำบลราษฎร์นิยม อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี ที่ดินมีรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าหันหน้าทางทิศเหนือ ที่ดินมีเนื้อที่ สองร้อย ตารางวา มีการสอบเขตวางหมุดไว้ที่เรียบร้อย สะดวกในการเยี่ยมชม ที่ดินมีหมุดมีเขต เพื่อจะให้ทุกท่านได้ตัดสินใจเลือกซื้อเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ แนวหมุดจะเริ่มจากเสาต้นนี้ ที่ดินมีหน้ากว้าง สามสิบสอง เมตร ลึก ยี่สิบห้า เมตร ราคา ห้าพัน บาทต่อตารางวา ทั้งแปลง หนึ่งล้านบาท โฉนดปลอดภาระพร้อมโอน ค่าโอนค่าภาษีกรมที่ดินคนละครึ่ง จากด้านหน้าที่ดินผมมีป้ายติดไว้เพื่อท่านใดที่ขับรถเข้ามาดูที่ดินจะได้ถูกที่ถูกแปลง ที่ดินเป็นที่ดินถมแล้วทั้งแปลง เป็นที่ดินแปลงสวย ท่านใดสนใจที่ดินหันหน้าทางทิศเหนือ แปลงนี้ไม่น่าพลาด มีการสอบเขตรางวัดที่ดินพร้อม จากหน้าที่ดิน ถ้าท่านต้องการซื้อที่ดิน ระบบไฟฟ้าระบบประปา ท่านต้องดึงเข้ามาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ผมพาทุกท่านเข้าเยี่ยมชมที่ดินด้านหลัง เพื่อทุกท่านจะได้เห็นรายละเอียดของที่ดิน ส่วนที่ดินแปลงข้างๆก็ยังเป็นแปลงเกษตร ซึ่งปัจจุบันได้ทำนา หากมีการลงไม้ลงมือทำนานะครับ เป็นที่ดินถือว่าอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ท่านใดที่ได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของสุดยอดบรรยากาศแห่งความฟินเวอร์ วันนี้ที่ผมพามาถ่ายทำวันนี้ก็บรรยากาศอบอ้าวนะครับพี่น้อง ถึงแดดจะร้อนใจสู้ พาทุกท่านเยี่ยมชม ถึงรายละเอียดของที่ดินอย่างจุใจ มีการสอบเขตวางหมุดไว้ทั้งสี่ด้าน ปัจจุบันนี้นะครับรอบที่ดินนะครับยังเป็นที่ว่างเปล่าประกอบกับการทำแปลงเกษตร นะครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินอยู่ในโซนของอำเภอไทรน้อย หรือตำบลราษฎร์นิยมแปลงนี้ไม่ควรพลาด หรือท่านใดที่อยู่ในเมืองต้องการที่ดินเพื่อสร้างบ้านพักอาศัย หรือท่านใดที่จะซื้อไว้เพื่อเก็งกำไร ที่ดินแปลงนี้ก็เป็นอีกแปลงที่เป็นทางเลือกให้กับทุกท่าน ตรงข้ามหน้าที่ดินมีเพื่อนบ้านล้อมรั้ว เพื่อทำประโยชน์ในพื้นที่ และในซอยเดียวกันนี้ก็มีเพื่อนบ้านมาปลูกไว้หนึ่งหลัง ยืนยันการันตีว่าท่านมีเพื่อนบ้านอย่างแน่นอน จากหน้าที่ดินท่านยังสามารถเลือกเดินทางได้อย่างสะดวก และยังตั้งอยู่ใกล้สถานที่สำคัญ วัดราษฎร์นิยม สอง กม องค์การบริหารส่วนตำบลราษฎร์นิยม สองจุดสาม กม วิทยาลัยเทคนิคนนทบุรี สองจุดสี่ กม และท่านยังสามารถเดินทางสะดวกไปยังสถานที่สำคัญได้อีกหลายแห่ง ท่านใดสนใจที่ดินสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง หก แปด เก้า เก้า หนึ่ง และ ไอ ดี ห้า เก้า ห้า เก้า ที ดับเบิลยู อี YouTube TM ขายที่ดิน เพจ TM ขายที่ดิน ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ